กำลังออกใหม่ๆ ตูมๆ ก็มี สวยๆ เห็ดมันปูนะคะ โอ้ ไปแกง กำลังงาม อ่อนๆ เลยนะคะ ตะกร้า Very good. My hand. พุ้นน่ะ กลุ่มนี้ได้โลหนึ่ง กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ออกบานเลยค่ะ เห็ดมันปูนะคะ พุ้นน่ะ เราไปทำความสะอาดบ้าน ตะกร้าไปก่อน โอ้ เก็บมันเลย สอน สอน สวยมาก very fit เห็นพี่น้อง อันนี้จะเอาสักสองตะกร้านะคะ เก็บสองตะกร้าเลย โอ้ นี่หมานนะคะ หมาน หมานนะคะ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่เลย เราไปทำความสะอาดบ้านนะ เก็บใส่ตะกร้าก่อน พุ้นน่ะ Perfect. ถูกหวยนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ มีลอตเตอรี่นะคะ ใช้ ผอ. ขึ้นไปเก็บเห็ดให้นะคะ วันนี้ใช้แรงงานเด็กนะคะ นู่น อายุไม่สำคัญนะคะ เห็ดเยอะนะคะ จับดีๆ เด้อพ่อใหญ่ เห็ดเยอะมากนะคะ วันนี้ใช้แรงงานเด็กนอร์เวย์นะคะ ขึ้นไปเก็บเห็ดให้ ต้องปีนเขานะคะ ตากล้องก็ยืนอยู่ข้างล่างนะคะ ยืนอยู่ถนน <laughs> ตากล้องยืนอยู่ถนน สั่งให้ ผอ. ขึ้นไปเก็บเห็ดให้นะคะ นู่นบนเขานู่น ตากล้องตาดีนะคะ เห็นเห็ดอยู่สูง ก็เลยใช้แรงงานเด็กปีนเขาขึ้นไปเก็บเห็ดให้นะคะ มุบมิบมุบมิบอยู่เลย ใช้แรงงานเด็กนะคะวันนี้ ไปเก็บเห็ดให้ในป่านู่น มาเก็บเห็ดนะคะ มาชายหาดด้วย เก็บเห็ดด้วย เก็บเห็ดด้วย ผอ.อยู่ข้างบน เก็บเห็ดให้อยู่ ตากล้องก็ยืนอยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นไปไม่ได้ <laughs> นี่ใช้แรงงานเด็กนะคะ เห็ดมันปูนะคะ ชอบแสงแดดตรงไหนแดดส่องมันก็จะขึ้นเยอะนะคะ เห็ดมันปู เจอดีแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูนะคะ เยอะมากนะคะนู่น เต็มเลย เห็ดมันปูกำลังออกนะคะกำลังบาน อันนี้ก็มี พี่น้อง บานนะคะ เห็ดมันปู เห็ดมันปูไปแกงนะคะ มากนะคะ เก็บนะคะ เก็บเห็ดมันปู ปู อ๋อ พา ผอ. มาเก็บเห็ดมันปูนะคะวันนี้ โอ้ ดอกสวยมากนะ สวยมากพี่น้อง โอ้ กินแกงเห็ดแล้วมื้อนี้ กองไว้ก่อนนะ แล้วค่อยไปทำความสะอาดที่บ้านนะ เอ้ย วันนี้อากาศดี เราออกป่าหาเห็ดนะคะ ขับรถหาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดจะอยู่ข้างทางนะคะ เราไม่ต้องไปมุดเข้าป่าลึกนะคะ เห็ดมันจะชอบแสง แสงข้างนอก แสงแดดนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ แกะนะคะ แม่ แม่ แม่พาลูกมาออกมาหากินนะคะ แม่ แม่ เก็บเห็ดวันนี้ก็ได้แกงอยู่นะคะ ได้ตะกร้าหนึ่งนะคะ หมานอยู่พอได้แกงได้กินอยู่นะคะ เห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูทำความสะอาดแล้วนะคะ ได้แกงเห็ดมันปูนะคะ เห็ดได้ตะกร้าเล็กนะคะ เห็ดมันปูที่นอร์เวย์นะคะ พอได้แกงอยู่นะคะ ดอกสวยอยู่นะคะ เก็บวันนี้นะคะ ทำความสะอาดล้างแล้วสองน้ำนะคะ จะแกง มันปูกันนะคะ แกงเห็ดเราก็สุกแล้วนะคะ แกงเห็ดสุกแล้วเราจะตักเสิร์ฟนะคะ นั่งประจำที่ได้เลยนะคะ จะเสิร์ฟแกงเห็ดมาซดน้ำแกงด้วยกันนะคะ เห็ดมันปูนะคะ แกงเห็ดมันปู มา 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 กินแกงเห็ดด้วยกันเด้อพี่น้อง เห็ดมันปูนะ มาซดน้ำแกงด้วยกันนะคะ เครื่องดื่มเราก็น้ำแคนเบอรี่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ กับแกงเห็ด หอมใบผักอีตู่มากนะคะ ใบแมงลักนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง กับแกงเห็ดมันปูนะคะ